ธุรกิจของแกนะฮะจะไปไม่รอดแล้ว กับร้านล้างรถของพี่ต้อย
สโลแกนเราพี่เจ็บน้องเจ็บใช่
น้องก็เจ็บโอเค ไอ้ท่อลมมันไม่กี่พันนะมันไม่ซื้อมาให้กูวะ
ท่อลม
เออ โอเค ขอบคุณนะคะ
ขาเข้า รวย รวยคุณไอ้ไม่ต้องกลัว บิ๊กต้อยเซอร์วิสฝากหน่อยหนูฝากหน่อย ขอฝากร้านหน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
นะฮะ
ขอบคุณนะคะ
จะล้างรถจะล้างใจจะล้างอะไรเชิญเลย
พี่ตั๊กเล่นใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่พี่ตั๊กเล่นเกินไปค่ะพี่ตั๊กเล่นเกินไป
วันนี้นะฮะรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะครับผมที่ผมเนี่ยได้ทราบข่าวมาว่าพี่ชายสุดที่รักของผมเนี่ย ธุรกิจของแกนะฮะจะไปไม่รอดแล้ว กับร้านล้างรถของพี่ต้อย
โอ้หนักเลย
ปัญหาคือว่ามันเข้าสู่หน้าฝนแล้วเราเองก็แปลกใจว่าอ้าวช่วงหน้าฝนแล้วคุณจะมาเปิดล้างรถไปเพื่ออะไร
อ่าฮะ แล้วทำไมไม่เปิดช่วงต้นป
มกีราคมใช่
มกรากุมภาอะไรอย่างเงี้ยแต่มาเปิดช่วงนี้
ถูกครับแบม เจ๊งอะเจ๊งอะ ร้านจะเจ๊งเอาดิ
อ๋อแล้วเขาโทรมาหาพี่อ่ะ
โทรมาหาพี่บ่นบอกว่าเครียดมากนั่นนู่นนั่นนี่ไม่มีเงินจ่าย
เออ
ค่าลูกน้องค่าเช่าร้านค่าอะไรเงี้ยเราฟังเราก็นิ่งก่อน
อ๋อ อ่าฮะอ่า
คือเราฟังเสร็จปุ๊บ
อ่า
นิ่ง
อืม
กลับมาถึงที่บ้านนอนไม่หลับคิดหนักคิดต่างๆนานาว่าจะช่วยเหลือ พี่ชายเรายังไงให้ธุรกิจนี้อยู่รอดได้เพราะฉะนั้นผม
คือเออ
เป็นคนที่ ไม่เคยจะทอดทิ้งใคร พี่น้องต้องมาก่อนเสมอถ้าพี่น้องของผมเจ็บผมก็ต้องเจ็บด้วย
นี่
ถ้าพี่น้องได้ผมก็ต้องได้อันนี้มันเป็นนิสัยของผมนะผมจะไม่เคยทอดทิ้งใครให้อยู่ข้างหลัง
อ๋อเดี๋ยวเราจะเอาพวกแบบ marketing ทีม marketing อะไรอย่างงี้ไปช่วยใช่ไหม
การตลาดไปช่วย
โอเค เนี่ยผมว่าถ้าเราไปช่วยครั้งนี้นะจะเหมือนครั้งที่แล้วที่เราไปช่วย
ผมคิดว่าถ้าเกิดผมไปช่วยในครั้งนี้ผมคิดว่าพี่ต้อยน่าจะฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปได้
เขาทำล้างรถหรือเขาทำอะไร
อย่างน้อยให้เขาได้ผ่านมรสุมชีวิตในครั้งนี้ไปก็แล้วกันขอเป็นส่วนหนึ่งหรือที่เรียกกันว่าส่วนเล็กๆที่คอยผลักดันให้พี่ชายของผมเนี่ยอยู่รอดคนอย่างผมไม่เคยทอดทิ้งใคร ช่วยได้ช่วยและวันนี้จะช่วยเต็มความสามารถ
อ่ะ ไปลุยดีกว่าพี่
ไม่รับสายด้วย หรือว่าแกจะกลัวเรา ไม่น่าจะกลัวนะคนกันเองนะ
ยินดีต้อนรับถึงบริการรับ
หรือว่าร้านแกจะปิดตัวไปแล้วอะเรามาช้าไปวะเนี่ยพี่ต้อยสวัสดีครับพี่
ฮัลโหล
พี่ต้อยจ๋าตั๊กมาถึงที่ร้านของพี่ต้อยแล้วนะครับผม
ไปจอดเตรียมอะไรกันอยู่อีกเปล่า
ไม่มีเตรียมเลยพี่ผมจะมาช่วยพี่ฮะ
โอ้ไม่ค่อยจะไว้ใจเลย
จริงๆพี่ต้อย
เอารถอะไรมา
คันเดิมอะพี่
คันเดิมมึงคันไหนวะ
ไม่ใช่10 ล้อพี่ต้อยพี่ต้อย
ที่ไหนเขาล้างรถสิบล้อกันน่ะ
เอ้าก็พี่ก็เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอรถอะไรก็มาล้างได้ไงพี่
พี่ต้อยเป็นไงบ้างพี่ตอนเนี้ยสภาพจิตใจของพี่ต้อยอะฮะดีขึ้นใช่ไหมเนี่ย
สภาพจิตใจพี่เหรอ พี่ก็ไม่ค่อยไว้ใจใครเท่าไหร่หรอก
แล้วมันจะปิดร้านกันเลยเหรอพี่จะปิดกิจการกันเลยเหรออ่ะเดี๋ยวตั๊กใกล้ถึงแล้วพี่ต้อยเดี๋ยวไปนั่งคุยกันดีกว่าพี่นะนะนะพี่นะ
เออ อะไรนะ
นะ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 
โอเคโอเค
โอเคครับ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี สงสารแก
จะพังไหมพี่
มันมีรหัสใครที่แบบวันนี้ เดี๋ยว
ดีใจป่ะพี่ต้อยโอ้พี่ต้อย
กูไม่ค่อยไป
ดีใจพี่ผมกลัวพี่จะคิดสั้นไปอ่ะพี่เอ้ย
เรื่องอะไรอ่ะ
เอ้าก็ที่พี่บอกผมมาไม่ใช่เหรอว่าพี่จะปิดร้านแล้วอ่ะนั่นนู่นนั่นนี่เอ้า
5 โมงเย็น
หน้า ฝนไม่ใช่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 ไอ้ดิก็พี่บอกผมเองไม่ใช่เหรอว่าจะปิดร้านแล้วจะปิดกิจการแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหถือผ้าแบบนี้คือซับน้ำตา
5 โมงเย็น ใช่ซับเหงื่อ อะไรอ่ะ
อ่ะ เรื่องของเรื่องเมื่อวันก่อนอ่ะที่นั่งคุยเรื่องบทก็มาดีครับกันนั่นนู่นนั่นนี่พี่ต้อยเองก็เกริ่นมาว่าจะปิดกิจการเข้าหน้าฝนแล้ว ไม่มีรถคันไหนมาล้างรถเลยเงียบมากแล้วก็คือเรารู้ว่า พี่เจ็บปวด ผมก็เจ็บปวด
เหมือนอย่างเพลงป่ะ
เพลงอะไรพี่
คุณเจ็บผมก็เจ็บเดี๋ยวนะเอาจริงนะ
ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกัน
พี่พูดบ้างยัง พี่พูดได้ยัง
พี่ไม่ต้องพูดดีกว่าพี่เนี่ยทำไมพี่
ตักเอาจริงนะตักนะ
เอ้ย
ตักฟังพี่ก่อน
ไม่ต้องพูดพี่ต้อยโอเค
คนดู โอเคคนดู FC คราวที่แล้วเนี่ยจริงๆร้านพี่นะไม่ใช่
เออ
เฉพาะรับล้างรถ10 ล้อแล้วก็ไม่ใช่เป็นล้างรถอย่างเดียวพี่ซ่อมพี่ service พี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมช่วงล่างซ่อมอะไร
รถยุโรปก็สามารถเอามาซ่อมได้
พี่ไม่เคยคุยให้ตั๊กฟังว่าพี่จะปิดร้านปิดอะไรพี่เพิ่งเปิดได้แค่ 2-3 เดือนเอง
อ่ะไม่เป็นไรกันพี่คือโอเคคือผมเองก็ทราบดีว่าอ่ะโอเคหนึ่งสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดว่าต่อหน้ากล้องแล้วมาพูดว่าเฮ้ยร้านเรามันกำลังจะ คือแบบจะไปไม่รอด ถามว่าแล้วมันจะดีเหรอไม่ดีอ่ะลึกๆอ่ะ
มีกล้องอยู่ใช่ไหมเลย
มีกล้องอยู่
มีกล้องอยู่
จะไม่พูด
ไม่พูด
แต่ผมเป็นน้องพี่เจ็บผมก็เจ็บ
กูไม่ได้เจ็บอะไรพี่ไม่ได้จะปิดร้านอะไรอย่าเข้าใจผิดเข้าใจป่ะจากยอดของลูกค้าเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆ
แต่ว่าตอนนี้ลูกค้ามันตกลง
มันจะตกลงได้ยังไงแล้วมัน <laughs> กราฟมันไต่ขึ้นนะตั๊กมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนก็แบบ
ต่อหน้ากล้องอ่ะโอเคได้พี่ต้อย กล้องก็เป็นกล้องของเราเอง
เป็นเพราะกล้องของเราเป็นเพราะพวกเดียวกันนี่แหละกูถึงไม่ไว้ใจพวกมึงกูไปถ่ายกับไอ้ต้ายัดกูยังไม่ระแวงเท่ามึงสองคนมาเลยกูบอกตรงอ่ะแล้วมึงเอากล้องมาถ่ายกูว่าร้านกูจะปิดนี่คืออะไร
ผม อะไรไม่ได้ปิดแต่ว่าผมเองแค่ทราบมาว่ามัน จะเข้าสู่หน้าฝนลูกค้าก็น้อยรถมาซ่อมกันก็น้อยแล้วแกก็มาบ่นว่าเฮ้ยต้องมาแบกคอร์สด้วยนะนี่ผมได้ฟังผมกลับไปนอนไม่หลับ2 วัน 2 คืนผมต้องคอยมาคิดนะเนี่ยนี่ก็เลยจะมาช่วยพี่ต้อย
ช่วยอะไร
ดึงยอดให้มันขึ้นอีกครั้งหนึ่งร้านพี่ต้อยขาดมัสคอต
อันนี้ไง
พี่เคยเห็นไหมพี่ตามคอนโดอะฮะ
เคยเห็นแต่ไอ้ท่อลม
โอ้ยท่อลมผมว่ามันดึงดูดลูกค้ายาก
มาสคอตเลยเหรอ
มัสคอตที่แบบว่าโบกแบบคอยโบกคนคือเป็นมัสคอตที่สามารถเข้าหาลูกค้าได้จริง
เหรอ
ใช่ฮะสมมุติพี่ต้อย เป็นมัสคอตในวันนี้
เดี๋ยวสมมติอะไร
คลิปออกไปอะไรฮะ
สมมติอะไร
พี่ต้อยเป็นมัสคอต
เนี่ยอันนี้คืออะไร
มัสคอตพี่ต้อยต้องเป็นมัสคอต อ่ะเอาเป็นว่าพี่เจ็บผมก็เจ็บพี่ต้อยเป็นมัสคอตผมก็เป็นมัสคอตด้วยกันไปพี่ต้อยไป ลูกค้าต้องมาแล้วไป
พอเราผสมแป้งเสร็จแล้วนะครับ เราจะพอกตัวพี่ต้อย
เน็ตดีไปด้วย
นะครับแล้วก็เอาแกลงไปทอดในกระทะ
ไปพี่ต้อยมา
ไหนอ่ะ
อะไรฮะ นี่ไงพี่ต้อยนี่ไง
ชุดมัดคอตอ่ะ
มัสคอตของเราพี่
ไม่ใช่
อะไรฮะ
มึงบอกพี่มัดคอตชุดมัดคอตมึงเข้าใจป่ะ
รู้เคยเห็นพี่
ตุ๊กตา ที่สวมหัว
ตามคอนโด
เป็นขนเป็นสัตว์เป็นนู่นนี่นั่น
ไม่มีฮะ
ตักเมื่อกี้มึงบอกว่าให้พี่ใส่ชุดมัดคอตมึงก็ใส่ใช่ไหม
อ่ะใช่
มันก็โอเคไง
อ่ะ
แล้ว
ไม่มี
คือ
ฮะ
เราจะเอาสีละเลงตัว
low cost มั่นใจแล้วว่าคลิปนี้ ปล่อยกันออกไป รับรองพี่
ลูกค้าเพียบอะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม <laughs> ดีขึ้นดิ
โอเค
ดีขึ้น อ่ะธุรกิจของพี่จะกลับมาดีขึ้นเชื่อน้องพี่
ถามจริงนะธุรกิจของกูเนี่ยลงทุนไปเยอะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับไอ้ดินสอพองมึงเหรอวะกูถามจริง
พี่ต้อยคอยดูเลยกัน
โอเคพี่เชื่อมึงพี่เชื่อ tuck ในฐานะที่ tuck เนี่ยเป็นคนที่ดูแบบโซเชียลแม่งแบบ genius อะ ไอ้เปิดได้เลยเนาะ
ทาแค่แขนทาแค่นิดหน่อย
ถ้าทาไม่เยอะพี่โอเคอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ร้านพี่ไงแต่หัวไม่ทาใช่ป่ะ
โอเค ทาแต่ว่าทาแค่นิดเดียว
เอานิดเดียวพอเอานิดเดียวนะ
นิดเดียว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 
ไม่ต้องเยอะพี่
เอามาพี่เห็นป่ะ สโลแกนเราพี่เจ็บน้องเจ็บใช่
น้องก็เจ็บโอเค
เออเอาเวฟมาให้เขาสักคันได้ไหม
เอาไปโอ้โหรูตูดอีกโอ้โห
ไอ้แบมดูตัวอย่างดิพี่ต้อยดู
โอ้โห ทาตูดเสร็จมาทาหน้าเราอีก
เหมือนเขาชอบเขาเริ่มชอบแล้วเขาเริ่มชอบแล้วแหละ
ชอบ
ไม่แล้วเดี๋ยวเดินไปเนี่ยกูถามจริงใครจำหน้ากูได้ไหม
และไม่รู้ว่าโกรธหรือเปล่าไม่เห็นสีหน้า <laughs> ขาวหมด มึงไม่ต้องบอกได้ไหมวะ
ได้ดี ดี ดี
ดีดีไม่ช่วยกูเต้นเลยไอ้สัตว์
ดี
เต้นดิ
ดีใจเต้นก็โบกไปนี่ไง
ไอ้ท่อลมมันไม่กี่พันเลยมันไม่ซื้อมาให้กูวะ
ท่อลม
ร้านเปิดแล้วจ้า บิ๊กต้อยเซอร์วิสนะจ๊ะ ซ่อมรถด้วยล้างรถก็ได้เป็น BM
ดี ดีแจกโบชัวร์พี่
โบชัวร์มึงก็ไม่ได้ทำมา
เอาก็เป็นของพี่ต้อยเองไง
ฮะ
ก็เป็นของลูกพี่เองไง
คราวหน้าตั๊กก็ทำมาให้พี่หน่อยดิ
นี่ไงนี่ไงโบชัวร์เห็นป่ะเห็นป่ะแฟนคลับชอบเรา เห็นไหมพี่ต้อยไอเดียผมมันเจิดจรัสพี่ต้อย แฟนคลับเขาชอบเรา
ฝากหน่อยนะจ๊ะ มีรถมีอะไรก็เอาไปซ่อมร้านพี่นะ
ล้างรถได้ไหม
ได้เดี๋ยวไปลดครึ่งราคาโอเคขอบคุณนะคะ
ขาเข้า รวย รวยฝากด้วยนะฮะ บิ๊กต้อยเซอร์วิส
ตั๊ก นี่ร้านประจำเลยร้าน FC รายการพี่เลย
เฮ้ย รถเบนซ์ ฝากด้วยนะครับพี่บิ๊กต้อยเซอร์วิสฮะ นะครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเกิดพี่จะซ่อมรถเบนซ์เชิญเลยนะครับผม บิ๊กต้อยเซอร์วิสคุณไอ้ไม่ต้องกลัว บิ๊กต้อยเซอร์วิสฝากหน่อยหนูฝากหน่อย ขอฝากร้านหน่อยนะครับ
โอเคได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จะล้างรถจะล้างใจจะล้างอะไรเชิญเลย
พี่ตั๊กเล่นใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่พี่ตั๊กเล่นเกินไปค่ะพี่ตั๊กเล่นเกินไป
เพื่อธุรกิจให้อยู่รอดต้องทำครับพี่
พี่เจ็บ
น้องก็เจ็บครับฝากด้วยนะฮะบิ๊กต้อยเซอร์วิส
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณตำรวจครับ สวัสดีครับขอฝากร้านหน่อยฮะบิ๊กต้อยเซอร์วิสครับผม
ป๋า
บริการล้างรถนะครับผมป๋าขอฝากหน่อยนะครับ
ป๋าผมอยู่ร้านนี้นะ
บิ๊กต้อยเซอร์วิสฮะ
แต่ผมไม่ได้อยู่แถวนี้ครับ
ไม่เป็นไรป๋า
ไม่เป็นไรฮะ
ป๋าอยู่แถวไหนก็ได้ป๋ามีรถยนต์ป๋ามาให้ผมเลย
รับทราบครับ
เดี๋ยวผม service ให้
ครับฝากหน่อยนะครับผม
นี่
บิ๊กต้อยเซอร์วิสฮะ
ขอครับป๋า
บิ๊กต้อย
ขอบคุณครับพี่
ครับ รถไป service ได้นะครับ ล้างรถโอเคเมื่อกลางวันยังมากินอยู่ร้านพี่เขาอยู่เลยเขาจำกูไม่ได้แล้ว
เขาก็ต้องกลับมาใช้บริการเราอีก
ถูกต้อง
เพราะว่าเราคือบิ๊กต้อยเซอร์วิส นะ
พอยังเนี่ย
ไปพอละไป
ฮะ
รับรองพี่ ปังปังปัง พี่ต้อยจ๋า อยากจะบอกว่า พี่เจ็บ ผมก็เจ็บ นะฮะ คือน้องชายคนนี้รักพี่มากๆนะครับขอให้พี่ต้อยฝ่าฟันวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ผู้ชายคนนี้ครับผม ทำเพื่อครอบครัวของเขาถ้ารักพวกเรา ฝากเลยครับ กับร้านบิ๊กต้อยเซอร์วิสฮะล้างรถทุกอย่างยกเว้น10ล้อ นะครับผมรถเบนซ์ BM จะมาซ่อมบำรุง ได้หมดเลยครับ ก็ขอให้พี่ต้อยฝ่าฟันวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ รวยรวย สวัสดีพี่เจอกันพี่
ไปไหนอะ
ผมไปแล้ว กลับแล้วพี่ต้อย เดี๋ยวผมไปอาบน้ำที่ปั๊มน้ำมัน
มึงนี่นะ ไอ้ตั๊กนะไอ้ตั๊ก บริบูรณ์จันเรืองนะอยากจะบอกทุกคนนะ เล่าอะไรฟังให้มึงไม่ได้เลยเนี่ยฮะกูไม่ตั้งใจกูไม่ได้แบบว่าเจอวิกฤตไม่ได้เจออะไรเลยเนี่ยหน้าฝนมันก็เป็นปกติอ่ะกูวิกฤตกูจะปิดร้านคืออะไรเนี่ยแล้วมันกอดคืออะไรเนี่ยไม่มีตังค์ไม่มีงบมึงก็บอกกูดีกูไปเช่าให้มึงได้ตั๊กหน้าฝนเนี่ย 2-3 เดือนทุกคนผมมาสายป่านยาวผมมีแล้วเก็บไว้แล้ว 4-5 แสนน่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปผมก็ถ่ายน้ำมันเครื่องผมก็ทำไงช่วงลงช่วงล่างผมก็ทำไง10 ล้อไม่ต้องมา แป้งเนี่ยไม่ให้รับทานะไม่ต้องมาแบบมาปั่นในกระแสในดราม่าอะไรนะเว้ยเอาไว้ปรึกษาบอลดีกว่าบอลนี่เขาแบบว่าเป็นคนจิตใจดีช่วยเหลือคนแล้วไม่ทำให้พี่ต้องแบบว่าอับอายด้วย แล้วมันก็ไปนะเห็นไหม มันไม่รับผิดชอบ โอ้ย
ต้อยเดี๋ยวเติมอีกหน่อยพี่
มัน จบแล้วลูก